ถ้า Trump ได้เป็นประธานาธิบดีส่งผลอะไรกับ บี ที ซี ครับ ก็ถ้าเขาทำตามสิ่งที่เขาพูดอะเราก็คิดว่า adoption ของ บี ที ซี ในฐานะของไม่ว่าจะเป็นหน่วยการลงทุนนะครับ เป็นสินค้าที่ผู้คนสามารถถือได้เป็น commodity หรือแม้กระทั่งเป็น means of payment เนี่ยอาจจะเกิดง่ายขึ้นนะครับ อาจจะมีความแพร่หลายได้ง่ายขึ้น เพราะว่าการกีดกันหรือความพยายามควบคุมจากรัฐเนี่ยก็จะเบามือลง ถ้าเขาทำตามที่เขาพูด ปัญหาคือเขาจะทำตามที่เขาพูดหรือเปล่า หนึ่งในหลายสิ่งที่คนยังพอมีความหวังอยู่คือหวังว่าวิเวกรามาสวามีอาจจะช่วยทำให้เขาทำตามที่เขาพูดได้ แต่วิเวกเองก็ถูกโห่เยอะเหมือนกันในงานของ Libertarian นะครับที่ไปเข้าข้างหรือไปสนับสนุน Trump ซึ่งเขาเรียกว่าอะไรอะริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนชาวอเมริกันเยอะพอสมควร อย่าลืมว่านโยบายการรับมือกับโควิดเกิดขึ้นในสมัย Trump นะครับแล้วนโยบายนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายคนตั้งคำถามกันเยอะเลยว่าเป็นนโยบายที่ เรียกว่าเป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงหรือเรียกว่าแทบจะเรียกว่าเป็นอาชญากรรมได้เลยหรือเปล่านะครับ